สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นแม่บ้านประจำ มีค่าอาหารให้ สองพัน บาท พร้อมสวัสดิการดีๆ มีที่พักให้ด้วยมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ รายละเอียดงานในวันนี้ค่ะ โดยทางบริษัท The Absolute Group นะคะ อยู่แถวชิดลม ประกาศรับสมัครแม่บ้านประจำบ้านนายชิดลม เป็นบ้านพักนะคะ มีที่พักให้ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็มีค่าอาหารให้ สองพัน บาท รับเพียงหนึ่งอัตราเท่านั้นนะคะ โดยรายละเอียดงานค่ะ ก็มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดบ้าน ตรวจสอบความสะอาดแล้วก็ความเรียบร้อยภายในบ้าน แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็เดือนหนึ่งนะคะ เขามีวันหยุดให้สองวันค่ะ แต่ถ้าไม่หยุดอันนี้เจนไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะให้เพิ่มหรือเปล่า อันนี้ต้องไปพูดคุยในวันที่ไปสมัครนะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอเป็นเพศหญิง อายุ ยี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ปี ขอเป็นคนไทยเท่านั้นนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ด้านงานแม่บ้านมาก่อน มีความขยันขันแข็งนะคะ รักความสะอาด มีใจรักการบริการยิ้มแย้มแจ่มใส มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ไม่คดโกง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองขอเป็นคนที่เน้นทำงานยาวๆนะคะ อยู่ยาวๆ อยู่กินในบ้านไม่ต้องใช้เงินก็ได้ คือใครที่อยากทำงานยาวๆ ไม่อยากเปลี่ยนที่แล้ว ลองไปสมัครที่นี่กันดูนะคะ เรามาดูสวัสดิการที่นี่นะคะ ที่เขาให้สำหรับพนักงานค่ะ ก็สวัสดิการอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เป็นสวัสดิการของ โรงงานทั่วไปนะคะ ก็มีประกันสังคม มีกองทุนเงิน มีเบี้ยขยันโบนัสต่างๆ มีการปรับเงินเดือนต่างๆ อันนี้สวัสดิการนี้เป็นคร่าวๆนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ ก็ลองไปสมัครที่นี่กันดู หรือว่าลองสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางอีเมลของทางบริษัทได้เลย ส่วนใครที่ดูแล้วสนใจอยากสมัครเรามาดูวิธีการสมัครกัน วิธีการสมัครวิธีแรกคือ สมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือว่าจะเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้นะคะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้จะตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่เก้าหก ถึง ห้าศูนย์สอง อาคารอมรินทร์ทาวเวอร์ชั้น ห้า ห้องเลขที่ ศูนย์ห้าถึงศูนย์เจ็ด ถนนเพลินจิต แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครนั่นเอง ส่วนบ้านนายนะคะ จะอยู่แถวหลังเซ็นทรัลชิดลมนะคะ เป็นบ้านพักนั่นเองค่ะ ก็ใครที่จะเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองไปตามที่อยู่นี้ได้เลย หรือใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง ก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ สะดวกช่องทางไหนลองติดต่อลองสมัครกันดูค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ